ครับผมเดี๋ยววันนี้ทดสอบเบสเป็น Mclorence นะครับทรง Warwick นะฮะเป็นเบสห้าสายนะครับ สภาพสวยงามมากครับผม body นี่คือโอเคเลยนะฮะ ลายไม้สวยนะครับ เป็นปิกอัพแบบ humbucker นะครับมาอ่าผม control จะมี volume นะครับ อันนี้จะเป็น blend volume นะครับก็คือเราเลือก blend ว่าเราใช้ปิกอัพตัวบนหรือตัวล่าง หรือใช้พร้อมกันนะครับ มันจะแบบว่ามันจะมี ปุ่มแกนตรงกลางอยู่นะครับ สับเลือก blend นะครับอันนี้จะเป็นทุ้มกับแหลมนะครับผม ปรับโทนนะครับจะเป็นโทนที่ใช้ร่วมกันเลย อ่าจะใส่ฐานข้างหลังนะครับผม นี่ผมบอกก่อนเพราะว่าแอม ด้วยเบสห้าสายเนี่ย low มันจะมาเยอะนะครับ แต่แอมเนี่ยมันไม่ใช่แอมที่ดีนะ ผมใช้แอมธรรมดาเลย นั้นเสียงที่ได้ยินนะมันอาจจะไม่ใช่เสียงที่ดีเท่าไหร่ส่วนตัวผมเพราะว่า ดอกมันเล็กนะครับกำลังแอมมันก็ไม่ค่อยดีมาก แต่จะได้ยินแต่จะ test ให้ดูว่ามันใช้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองกันเลย อันนี้เสียงเปล่านะ สัมผัสก็คือโอเคนะครับผม ตั้งคอได้ปกตินะครับวงจรทุกอย่างอะไรคือดูใหม่ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนะฮะ อันนี้คือ อี คิว นะครับผมปรับแฟลตหมดเลยนะครับ ไม่มี boost ด้านไหนขึ้นมาเลยนะครับ ลอง blend มาเป็น อี คิว ตัว neck นะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> ก็เดี๋ยวเป็นเป็นล่างนะครับ เสียงก็จะแห้งกว่าและพุ่งสว่างกว่า โอเคครับ ทีนี้เป็นลองเปิด อี คิว เป็น boost ด้านเบสขึ้นมาทุ้มๆนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ด้านแหลมครับ เสียงก็จะพุ่งขึ้นมานะครับ ด้านมันจะมีความสว่างขึ้นมา อ่าทีนี้ผมจะมา test ให้ดู ใช่ครับทำไมสายหกมันไม่ค่อยได้ยินนี่คือสายหกอันนี้สายห้านะครับ คือเสียงแอมมันขับไม่ออกครับ นะอันนี้คือสายสายสายสี่สายสายห้า แอมมันขับไม่ออกนะครับผมมันเลยเสียงไม่ออก เต็มที่เท่าไหร่ผมจะลอง test ให้ดูว่าเสียงปิกอัพจริงๆเนี่ยมันออกดังหรือเปล่านะครับ ผมจะ test ทีละจุดนะครับ เอ็มผมเรียนมาตรงกลางนะ อ่านี่ เห็นไหมครับ พอเราเอาโลหะไปจิ้มที่หน้า contact นะครับเสียงดังมันเท่ากันนะครับ สายห้า สายสี่เท่ากันแต่พอเราดีดปุ๊บ มันต่างกันเพราะว่า แอมมันไม่สามารถขับย่านที่มัน low มากกว่านี้ได้นะครับมันเลยเป็นอย่างนี้ อ่า ตัวปิกอัพหลังก็เหมือนกันนะครับ blend มาเป็นตัวหลังสุด เห็นไหมครับ เท่ากันนะครับความดังของหน้า contact เท่ากัน เซลล์ปิกอัพไม่ได้เสียนะครับถ้ามันเสียคือมันจะ drop ตั้งแต่ที่เราจิ้มแล้วนะครับ อ่าแบบนี้นะครับสำหรับการใช้งาน